สวัสดีจ้า จอยพารวย Channel นะคะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดคอมเมนต์นะคะ วันนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่าย เป็นงวดประจำของวันที่ 21 เดือน 2 2565 มาให้พี่พี่ FC ได้รับชมตามเคยจ้า เดี๋ยวมาดูผลสรุปของวันที่ 18 เดือน 2 ที่ผ่านมากันก่อนเนาะจ้าพี่พี่ FC จ้าสำหรับแนวทางนิเคอิเนาะจ้า วันที่ 18 เดือน 2 นิเคอิเช้าบ่ายเด่นเช้าจ้าจะให้เด่น 7 6รูดจ้า ผลสรุปรอบเช้าจ้าบนออก 416 16 จอยจับคู่รูดไปเนาะจ้าพี่พี่ FC จ้าจอยเข้าเด่น 6 รูด 6 เนาะจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮาเข่าเนาะจ้า1661จ้ารอบเช้า2ตัวล่างออก71 71จอยกระจับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะพี่พี่ FC จ้าจอยเข้าเด่น7รูด7จ้า สำหรับสายรูดสายวิ่งเฮาเข่าตรงๆเนาะจ้า71จ้าจับคู่จอยกระจับคู่รูดไปเนาะจ้ารอบบ่ายจอยให้เด่น43รูดจ้าผลสรุปรอบบ่ายบนออก207 2ตัวล่างออก80เนาะจ้ารูดไปจ้าขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆ FC ที่ตามแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 18เนาะจ้าจอยเข้าเด่น7รูด7เนาะจ้ารอบเช้าจ้าเด่น6รูด6จ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเฮาเนาะจ้าเข้า เต็มๆบนล่างเนาะจ้ารอบเช้าจ้า คำเตือนจ้าคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองจ้าสำหรับวันที่ 21 เดือน 2 2565 นิเคอิเช้าบ่ายเด่นเช้าวันนี้จะให้เด่น 8 7 รูดจ้า 8 มี 80 อย่าลืมวิ่งรูดด้วยเด้อจ้าพี่พี่ FC จ้า 82 86 87 70 73 75 76 เด่นบ่ายจ้าเด่นบ่ายมี 6 5 รูดจ้า 6 มี 60 62 67 68 50 53 56 59 ตัวเน้นจ้า 56 62 86 73อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดเด้อจ้าพี่ FC จ้าบางครั้งอาจจะเข้ามาก บางวันอาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้าง จอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า ขอให้พี่ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์คนละหนึ่งคนละสองคอมเมนต์เนาะจ้า เข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะจ้าพี่ FC จ้าจอยจะได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อไปเนาะจ้า เข้าตัวใดแบบใดก็สามารถบอกเล่าสู่จอยฟังได้เนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า